หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุดไงไอ้บ้า นี่ เจ้ากล้าดียังไง ทำกับเราแบบนี้ เจ้าก็รู้นี่ ว่าฉันจะเป็นเจ้า อยากหัวขาดหรือไงฮะ
ขอโทษ ข้าขอโทษด้วย คุณผู้หญิงไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
นี่ไม่ต้องทำมาพูดดีจะไปไหนก็ไปแล้วแกก็ปล่อยฉันจากนี้เลย
โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว
องค์หญิงเหลือบมองเห็นรอยแผลที่โดนแส้ ของเจ้าแดง
ข้างหลังเจ้า ทำไมถึงมีบาดแผลใหญ่ขนาดนั้น เจ้าไปโดนอะไรมา
ถ้าหากว่า ต้องเรียกองค์หญิงใช่ไหม ถ้าหากว่าองค์หญิงอยากรู้เดี๋ยวแดนจะเล่าให้ฟัง ขออนุญาตนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณครอบครัว NP นะครับ ที่เมตตาพวกเรามาเสมอเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ NP นะ
ขอบคุณครับ ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ
ขอบคุณครับ หรือว่า
เราจะฟัง ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง
ที่จริงแล้วแดนนะไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอก แต่ว่าแดนนะถูกบังคับมา จากพ่อของแดน พ่อของแดนนะ เป็นโจรที่มีชื่อเสียงแล้วก็โหดเหี้ยมอำมหิต สิ่งที่แดนต้องออกมาปล้น เพราะว่าถ้าหากว่าแดนไม่ออกมาปล้นแบบนี้ พ่อขู่ว่าพ่อจะฆ่าแม่ของแดนเราที่องค์หญิงเห็นข้างหลังของแดนเป็นแบบนี้ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แดนไม่เคยที่จะออกปล้นเลย พ่อเขาก็เลยเคี่ยนเขาก็เลยตีแดนจนแดนหลังลายแบบนี้แหละ
เราไม่รู้หรอกนะ ว่าสิ่งที่เจ้าพูด กำลังโกหกหญิงอยู่หรือเปล่า
เพื่อเป็นการพิสูจน์ แดนตั้งใจว่า สิ่งที่แดนกำลังทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แดนจะปล่อยตัวองค์หญิงไป
จริงเหรอ
ใช่
ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเจ้าปล่อยตัวหญิงไปเจ้าอยากได้อะไรทรัพย์สมบัติหญิงมีมากมายหญิงจะนำมาให้
แดนไม่ต้องการอะไรหรอกแต่ขอเพียง ให้ องค์หญิงเนี่ยอยู่กับแดน สักครู่หนึ่ง แดนไม่รู้ว่าในชีวิตนี้แดนจะมีโอกาสได้อยู่ ใกล้ๆกับ
นี่ ไหนๆก็จะต้อง ปล่อยตัวเราไปอยู่แล้วจะมาขอเวลาอยู่ด้วยกันทำไมฮะปล่อยตัวเราไปแล้ว
ขอร้องเพลงด้วยสักเพลงหนึ่ง
ร้องเพลง
เจ้าแดนพอใจ
สมบัติเจ้าไม่อยากได้เหรอ
ในองค์หญิง
ไม่อยากได้
อยากได้แค่การร้องเพลงเนี่ยนะ
จึงขอเวลาคุยด้วย
แค่นี้นะมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแดนแล้วล่ะ
จะเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
แต่องค์หญิงแรงเยอะมากเลยนะเมื่อกี้นี้แดนปลิวเลยนะ
แววดาวเห็นบาดแผล
ไม่อยากร้องด้วยแล้วอ่ะ
คิดสงสาร
เดี๋ยวก็สิ
ไม่อยากแล้ว
โอ้คนดีฟังคำพี่อ่อนอ่อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ไหม พี่รักเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงเท่าดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ยน้ำคำ
นี่ เห็นว่าหน้าตาดีหรอกนะถึงร้องเพลงด้วย แต่ห้ามผิดสัญญา ถ้าเกิดว่าเราร้องเพลงจบแล้วต้องปล่อยตัวหญิงไปนะ
จ้ะ
ของพี่พันคงยิ่งนักนี่เรือพระเอกสุดที่รักน้องยังไม่อยากจะเจอ ไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำถ้าหนูนะน้องลงครับกลัวจะช้ำหรือไทย
โอ้แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนักอยากจะถามอยากจะทักให้สุดที่รักได้มั่นหมายเป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้ใกล้ตายจะไม่ห่างตา
อยู่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่คือรักครั้งแรกของทั้งสอง บุพเพสันนิวาสครับถูกตาต้องใจ แววดาวก็เห็นว่าเป็นคนไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไว้วางใจองค์หญิงเลยสนทนาด้วย
ไม่เล่า
จะต้องมีเดือน
หากมีเรื่องก็
ก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดที่รักจันทรา
เหมื อนเรารักบุษบา
เหมือนดังสีดาอยู่คู่พระราม รู้จักไหมที่เอ่ยมาเนี่ย
รู้สิ เราเป็นถึงองค์หญิงนะ แต่ดูท่าทางเจ้าเนี่ยจะเจ้าชู้มากเลยนะ
โอ้คนดีฟังคำพี่อ่อนอ่อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ไหม พี่รักเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงเท่าดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ยน้ำคำ
ฟังคารมของพี่คำคงยิ่งนักนี่เรือพระเอกสุดที่รักน้องยังไม่อยากจะจำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำถ้าดูนะน้อง งคำกลัวจะช้ำหรือไทย
โถ แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนะอยากจะถามอยากจะทักให้สุดที่รักได้มั่นหมายเป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้ใกล้ตายจะไม่ห่างตา
ฟ้ามีดาวก็คงมี
ถ้าหากมีเรื่องก็ต้องมีพา ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดที่รักจันทรา เหมือนดังสีดา อยู่คู่ พระรา
นี่คือรักแรกพบของทั้งสอง ที่เขาบอกว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ เพียวดามีความสุขเมื่อใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้
นี
หากไม่
่ ไหนบอกว่าร้องเพลงจบแล้วจะปล่อยหญิงไปไง มา แบบนี้ได้ยังไง
อ้าวไปซะแล้ว
อ้าว แดน นี่จะปล่อยหญิงไปดื้อๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะไม่ได้กลับมารับผิดชอบก่อน